ใส่สามถุงทุกคน
มา
ระวัง เนาะ สองหมากละ ใส่เลย มาคนอยู่ มีปลาเยอะ
ดักกระดำบุกก็บุโตะลำ
มีปลาอยู่ดงเก่าเนาะเกี่ยว ไม่กินเนาะ คน
ดักจุ่มแม่ค่ะอีแดงยึด สอง
อืม มาต้ม ต้มมีเอาเนาะ โอ้โห ต้มน้ำก่อน อืมจะมีหมกบวบนะทุกคน เนาะ สองหมากละ ใส่เลย อืม เอามีดเนาะเอา นี่ก็ได้เนาะ อ๋อ เสียงไก่คัน อืมผักหอมเลย โอ้กินไม่ได้แก่แล้ว เวลานะ ใส่เกลือคน ปรุงเรียบร้อย ดาไม่อยากดาตุกเลยเหรอ
Hate bar la e dak e pa pa no hola mutuk e la mak an
จี
ke dak e ke chom em yak so hab.
อ๋อแล้วบอย มีทุกคน มีอยู่ป่านะ แสบอยู่แล้ว เห็นว่า นี่ขาดบ่ได้เนาะเป็น บะหมี่นะทุกคน
ทงมาเจ็บตัวคนเจาะเงิน
สุดยอดนะบะหมี่เนาะ ของโปรดเลย นี่ทุกคนทีมงานฮอนคำเนาะ อู้ มันฟดแล้วทุกคนนี่นะ โอ้ มันฟดแล้ว ใจเย็นเนาะ พอเอาตัวนี้มาสุกรเนาะหมกบวบเนาะ แล้วก็ทาใส่หมี เอาทุกคน รออีกสักนิดอ่ะเดี๋ยวจะได้ นี่จะเป็นผักหอมนะทุกคนนะ นี่ใส่ต่อใส่ผักหอมนี่นี่จะเป็น ผักไอตูเนาะ เมียเก็บมาแต่นั้นนะทุกคน เอา จากที่แซ่บดูบอลนะพี่น้อง นี่ จะเป็น บะหมี่นั่นเองบะหมี่เนาะ โกโก้หมี่เนาะทุกคน อ่า บรรยากาศพี่น้อง เสียงนกเสียงกานี่ กินข้าวปลานะทุกคน อันนี้ก็เป็น ปรุงเรียบร้อยเนาะ พริกเกลือพริกนัวเนาะ แซ่ปลาใบประมาณนี้พี่น้อง อืม มาลองชิมกันนะทุกคน อืม สุดยอดเลยแหละ เสร็จสางเนาะ อืม สุดยอดสุดยอดเอาเตรียม อืม รอเผ็ดลายแล้วมันเผ็ดลายเนาะ ใส่เกลือนัว เรียบร้อย เก็บใส่บะหมี่เนาะ อืม นี่ใส่หอมก่อนเนาะ สุดยอดสุดยอดผมให้กินนะครับทุกคน สีมือนะไม่ใช่ธรรมดานะ อืม เอาเดี๋ยวซิมกันดิ มาทงบอลเนาะ ไปทงแล้วแหละ
Ra thong ai bò thì anh cha có hồ chứ
ใส่สามถุงนะทุกคน เอาเรียบร้อยเนาะ เวลาของผม กินอยู่นี้เนาะ นี่บนนี้ เอาจับกินข้าวแล้วทุกคนเนาะ นี่เอา
จะได้เจียง
นี่ ใส่หม้อเลยแหละนี่เข้ามา
Ui thằng tăng là kỳ chứ thế ê nè
แซ่บเลยทุกคน เลย
đã cơ cơ rồi chứ đấy
อยู่ป่านี่ความแซ่บเลยแหละ
แต่เจ้าขนมเนี่ยพี่จ่าย
โอ้ดิ ขนมนะลืมโอ้
เออเดี๋ยวพี่จ่ายบ้าง ขนมอะไร ลำเจ้านั่นแหละป่ะ
เอามาทุกคน เอาเข้า
อ่ะก็ทำนะ
สุดยอดเลย
มา
ระวัง อืม
ว่าไงคน
โอ้ยสุดยอด
คนร้านก็ มันก็ได้ ฝัน
อืม
ฝันแล้ว
นี่มันเป็นบ้านนะ
ต้องจ้ะ
กินกันทางสุด แล้วคะแนนบอกที่นั่น ทำอะไรมึงนี่ เอามาฮัลโหล
จะเจาะจ่องนี่จอมนี่ อ่ะคนอ่ะ
อืมเกิดกันแล้ว
เนี่ยลังมันไป
ใส่
เติมมา
เอาจากจ้องจ้อง คุณคุก
อืม กินเองบลนไรล่ะกระเติมสวยเนี่ยจอดเด็ก จ้องหนึ่งโมงแล้วยี่จอด
จอด จองยังจอด
จึงจึ๊กหง จะเออสอบตรงนี้ ไป งลูมารูปก็ เอ๊ะก็
ต้องไป ตา
Kenapa? Ada apa? ดักบ่ไอ้บุกไทย ให้ดักก็ วัดทอง โอ้ ดาขนาดนี้ละปะอันนั้นจบ อืม แต่ละจะถ่ายรูปเล็กชนายนะ
ไว้